ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแบงค์ นิรัน 115พาเพลินเหมือนเดิมครับ วันนี้เรา มาอยู่กับเจ้าโคมัสุนะครับ PC 200 รุ่น8ครับ M0 เนาะตัวนี้ หรือว่า MO ครับ นี่ก็ทำการดึงแนวครับ ดึงแนว ผ่านไปหลายวันแล้วครับที่ไม่ได้ลงเนาะก็ จะ ถ่ายทำให้ดูเรื่อยๆครับ ไม่มีคนดูก็จะลงนะครับ <laughs> ตามสเต็ปครับนี่ก็เอาคนเก็บครับ ใช้คนเก็บครับ เอาให้แน่นเลยครับ ส่วนเจ้าโคมาโซก็ดึง แนวไปเรื่อยๆครับนู่นนะครับหลัก ก็จะเลยโค้งตรงนี้ไปอีกไกลครับ ตอนนี้ก็ยังผ่านไปได้นิดหน่อยนะครับก็ยังไม่ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ครับ ส่วนวันนี้ ก็ จอดรอ1วันนะครับรอ คนเก็บหินเสร็จนะครับก็ จะ ทำการ เอาหินไปลงครับลงกล่องอีกรอบหนึ่งครับก็ มันไม่เสร็จสมบูรณ์ทีเดียวนะครับ เอาลงไว้เยอะก็ คนเก็บก็ลำบากครับ โอ้นะครับแนวครับไปถึงตรงเลยต้นกล้วยไปอีกนิดนึงนะครับ ยาว300กว่าเมตรครับ ถ้าภาพสั่นไปก็ต้องขออภัยด้วยครับ มือสั่นครับ นะครับนู่นก็คนเลี้ยงครับเลี้ยงได้1กล่องก็พัก1ครั้งเหนื่อยครับ เก็บหินนะครับ หินลูกใหญ่ๆครับ ก็ นะครับ ดึงอย่างนี้แหละนี่ก็ดึงทิ้งไว้ครับ ดึงทิ้งไว้ก็ยังไม่ลูบครับ ยังไม่ได้ลูบนะครับ ต้องวาง กล่องตีนก่อนกล่องเท้าก่อนนะครับ กล่องด้านล่างก่อนนะครับ ก็วางกล่องด้านล่างยาวตามแนวไปเลยครับ เสร็จแล้วเราก็มาลูบทีหลังครับ มาลูบแนว slope ทีหลังนะ นี่โคก็ นี่ครับ วางหินเสร็จก็ ต้องไปทำแนว slope ต่อนะครับเพราะว่าจะเอาเสร็จทีเดียวไม่ได้ครับ วันพรุ่งนี้ก็พักผ่อนแล้วครับ พรุ่งนี้ก็ถึงเวลาพักผ่อนเนาะก็ ถึงช่วงสงกรานต์ครับหยุดช่วงสงกรานต์นะ ก็เขาไม่ให้หยุดก็จะหยุดครับอยากหยุดครับ อยากพักบ้างอะไรบ้างครับ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ปิดประตูแล้วครับสงสัยร้อนครับ ยังสวยนะครับ เจ้าโคมัสุ สั่นครับมือสั่นนะครับตอนนี้ นี่ครับ ตรงนู้นก็มันนั่นก็มันมีเกาะกลางครับก็ เอามาทำคันนะครับ เจรจาตกลงเรียบร้อยก็ บอกให้เอามาทำคันได้ครับ แต่ไม่ให้ไปถมที่นะ ชมกันต่อครับ ครับผลงานก็ พักเรียบร้อยครับก็ พักบ้างพักไปทำไปนะครับ จะให้ทำทีเดียวเลยก็ไม่ไหวนะครับต้องพักด้วยนะ ร้อนครับร้อนอากาศร้อนครับวันนี้ ก็ฝนตกครับหยุดไป2 วันเนาะก็ หน้างานก็ไม่ค่อยเละเท่าไหร่ครับ แต่จะมาเละตรงนี้ครับ ลำบากใจแน่นอนครับไม่รู้จะเอาหินเข้าไปยังไงนะครับ ทำ เดี๋ยวก็ตักหินใส่บุ้งกีครับ แล้วก็ให้คนหยอดนะครับเอาคน คือว่าตอนนี้ก็มันจะมีกล่องที่ ไม่เต็มนะครับ ก็ ต้องใช้คนนะครับ ตักใส่บุ้งกีแล้วก็ให้คนโยนใส่ครับ ไม่งั้นลำบากครับ หินตกลงไปด้านล่างคนยกขึ้นมาแทบตายครับ ใครมี วิธีอะไรแนะนำที่ดีๆก็ แนะนำเข้ามาได้ครับ แต่ไม่ใช่ให้แมคโครหยอดแล้วก็เก็บหน้านี่ไม่เอาครับ จะไม่ค่อยแน่น มันไม่แน่นครับ หินมันไม่ค่อยแน่นไม่เต็มอะไรยังไงก็ไม่รู้ครับ ก็ เอาครับ นี่ก็ตัวนี้ก็มันนอนเกินไปครับ เดี๋ยวก็จะดึงขึ้นครับทำการดึงขึ้นนะครับ ก็โค้งไปนู่นแล้วครับ ดึงไปแล้วครับ ดึงไปเรื่อยๆครับนู่นแหละครับ ไปจนถึงจนได้แนวนู่นแหละครับ ตรงนู้นก็เขาทำนาครับ <laughs> ทำนาหรือว่าปลูกอะไรไม่รู้ครับ ก็วันนี้ก็ขอถ่ายรูปมุมไกลๆครับ ถ่ายมุมไกลๆให้พี่น้องได้ชมนะ นี่คือทั้งหมดครับ ทั้งหมด ก็ที่ทำมาก็เลยจากตรงนี้ไปอีกนะครับ หลังจากที่ทำวันนั้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกด อะไรไม่รู้ครับ ลืมไปแล้วครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ